สวัสดีครับ อยู่กับช่องนาเรียง 90.S นะครับ วันนี้เราจะมารายงานฝนฟ้าอากาศนะครับ ที่หนองเลิงเปือยครับ อำเภอกมลาไสยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตกมลาไสยครับ บ้านพลงามนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝนฟ้าอากาศตอนนี้นะครับ ก็ นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ดูฝั่งนั้นครับ จะมืดไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับเรื่องนี่คือเลิงเปือยครับ สวย ครับเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ ได้รับการพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับ เชิญชมครับ
วิวโคตรสวยเลยนะครับ แฝงไปด้วยความน่ากลัวนิดนึงนะครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ให้ดูฝนฟ้าอากาศเฉยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน